Surprise, motherfucker.
Darkwave. Break it down.
ว่าเขาบอกว่าตามคนสุดท้ายแรงไม่ลดว่ะ
ใครบอกนะ
ตายคนสุดท้ายแต้มแต้มตายวงไม่ลบ
เมื่อกี้เหรอ
ไม่ฮะ
ลบป่ะ
บอลลบปะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นแดง
เออนั่นแหละตายคนสุดท้ายไม่ลบถ้าแบบตายวงตัวเดียวเองว่ะไอ้เหี้ยใจนักสู้จัด
ใช่เหรอ
ลงไหนวะลงใจเย็นมั้น่ะ
ลงไปเอารถตู้ขับหนีอะดิ
เย็ดแม่รออะไร
ใช่เหรอ
เออ
ตรงไหนตรงไหน
วิ่งเอาตู้ขับหนี
เอาปืนนี้
ห่วยไม่มีปืน
รถตู้แท้ๆไอ้เหี้ย ปล่อยขับไปหน้าตาเฉยไอ้สัสทำอะไรไม่ได้เลย
ตู้นี่จะไปอีกนะ
เออเดี๋ยวเชื่อนะคนเรา
รถมา รถมาผ่านถนน
ไม่คนมา
ไอ้เจ้าบ้านเราปะวะ
หลุมบ้าลงหลุมบ้า
หลุมไหน
เนี่ยเนี่ยมาปะเนี่ย หลุมนะหลุมนะ
อ๋อใช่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  สองตัวสองตัวเอาเอาว่าว่าตัวบนเอาวะ
หนึ่ง สองครับ
ไม่ทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวกันยับเลยคุณพี่
วอร์นิ่งเนี่ยวอร์นิ่งเนี่ย
อยากเป็นเศรษฐีจันทสี่จันทสี่
Microphone activated. Microphone muted.
มีบ้านนู้นวิ่งออกคุณพิน
มาเต็มเลย
ไม่มีเขียวแล้วอ่ะแบ่งเขียวให้ดิ
บ้านมีบ้านมี
เอ้ยเอ้ยเขียวเขียว
ฮะเขียวอะไรบ้านยังอยู่ ไม่เห็นที่กูเอา
เฮ้ยเอาวิ่งออกขวา ออกขวาลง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 
ไปเลยเลยเลย
เจ้าคิวเฮ้ย
ทำให้กูดิทำให้กูดิทำคิวให้กูดิทำคิวให้กูดิ ทำคิวให้กูหน่อยมันอยู่หลังลงเลย
ตามตามเลยตามเลย
ทำหน่อยทำหน่อย ทำเขียวหน่อยบิน
ภาคเกษตรมาแล้วภาคเกษตร ผมเล่นไปเร็วดิผมกระสุนทองโคตรเยอะเลยข้างในเนี่ย
กูมีอาร์กูจะได้ไปเดียวหาแม่มึงเหรอ
เล่นไปเถอะไอ้เหี้ย
มึงก็เล่นดิเออ
เหล่อพ่อ
เพิ่มสายวิ่งลงลง
ไหนชื่อรวย
เดี๋ยวข้างบนข้างบนบอกกันแกขึ้นรถดีกว่าปะ
ยันยันเดินได้นะ
เขียวไม่มีว่ะไอ้เหี้ยต้องไปฆ่ามันเอาเขียวมาดิ
หลังบ้านมีเนี่ยสโมกดิสโมกดิโยนสโมกดิไม่โยนแต่ก็ตายหรอกคน
ไหนได้ไงใครยิงกูอะ
ข้างบนไง
รถติดว่ะ
ยิงกูข้างบนไม่ยิงกู
ทุกคนรถติดว่ะทุกทุกคน
เดินออกมาดิคน
แป๊บนึงนะเผื่อ
ไอ้เพื่อนบอดยิงได้
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำคัญอยู่ที่นั่น
ไม่ได้
โอ้ต้องตรงนี้ป่ะ
ตีดิตีดิข้างหน้ามันมีตี้อีกนะเว้ยคน
ไปไหนไป
ล้างหิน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 เลย
มาเห็นดาวแล้ว
ไปซ้ายใกล้สองตัวเป็นเนินเป็นเนินเป็นเนิน
ปูล็อกซ้ายไกลหน่อยปู
เน็ตเน็ตเน็ตลุมเน็ตก่อนลุมเน็ตในในนั้นแหละขอน้ำหน่อยคุณบูมีวะ
เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยข้างหน้าเลยมันแฟดออกมาป่ะหรือใครแฟด
ในบ้านดาวเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าในสโมองมีป่ะ
อาจจะอยู่ซ้าย
มันโดนใครยิงพี่
เจ็ดแม่เพื่อนมั้งไอ้เหี้ย
บ้าน
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเฮ้ยซ้ายบนมามั้ง
ภาคเกษตรเอาไม่ต่อเลยกูขอทับกูขอทับ
กูแฟดไปสองลูก
ทำไมมันมันจังวะตอนนี้น้อง
เลยซื้อ
อันนี้โคตรมันเลย
แล้วละบ้านนะบ้านบ้านมี
ละบ้านนะละบ้านนะ
บ้านน็อกบ้านน็อกตัวหนึ่งคุณบอล
บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
บ้านนี้บ้านนี้น่าชุบแล้ว
โอเคโอเค
บ้านบ้านเดียวกันไหม
จิตได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
เดินต่อเลยภูเดินต่อเลยภูเดินต่อเลยภู
Microphone muted. Microphone activated. Microphone microphone activated.
ข้างโอ่ข้างโอ่ข้างโอ่ใส่ชุดพี่บอยด้วย
เจอจะแต่ชาติไทยแน่นอนคนนี้
ภาคเกษตรเออภาคเกษตรภาคมันช่ำ
มาละภาคเกษตร
โคตรแหลกเลยว่ะเฮีย
ภาคเกษตรมาละภาคเกษตรกดไลค์กด
เจ็บมากเอาไปไรสัตว์ไว้กูเลยแม่ถ้าไม่ติดว่ากูแหลกนะแม่งหาย
ตีหนึ่งจะเฮ้ยตีหนึ่งจะมาล้อมเรานะเว้ย
พี่พินรัวเลยรัวเลยเลยเนี่ยไปแล้วไปซ้ายไปซ้ายพี่วันไหนจะสองนะพี่ เนี่ยลงมาไหนอ่ะโอ้ยเนี่ยสิ
โอ้ยยันแม่บอลเอากูไล่แบบ
อยู่บนบ้านปะ
ได้ช่วยเพื่อนนะ
บ้านเลยอ่ะ
ช่วยเพื่อนมันบ้านส้มเหรอ
ชุบได้หมดเลยอ่ะ
พี่บินชั้นล่าง ล่างล่างล่างขวามั้งพี่วะ ตายยัง
ตายตายตายครับตายครับตายครับ
ภาคเกษตรมันละภาคเกษตร
ภาควันช่
ภาคเกษตร
มี
มันละภาคเกษตร ภาควันช
ำมาแล้วภาควันช่
มันจังแสบ วันเจ้าลูกกูไปเอามันดีกว่า กูควันไประวังโดนซ่ายิง
ำความสนไปสนซูเปอร์แหลกมัน stream ด้วยไงพี่ stream เครื่องเดียวด้วย stream เครื่องเดียวด้วยเลยแหลกไง คอมแม่งแหลกกระตุกกระแตก
ชิดแล้วมาเอาคิวดีกว่า ไอ้ผู้หน้า
น็อกตัวหนึ่งนะหลุมหน้าน็อกตัวหนึ่งหลุมไกลก็น็อกอยู่
มันชุบกันเราต้องไปเอาคิว
ตามห้า
เราเอาคิว
หลุมหน้าน็อกน็อกตัวหนึ่งนะหลุมหน้า ตายแล้วปะ
ใช่
อะไรที่เหลืออยู่ไหนอะ
เออ
ในควันน้องภู
วันเนี่ยนะ
ควันหน้ากูเมนตัวนึงแน่
เย้
ก็คือชุบอยู่ในนั้นสองตัวนะ
เออกูต้องมีตัวเดียวตอนแรก